หนึ่ง สอง สามหายไปแล้ว ดูสิหายไปยังยังไม่หายดียังดียัง
มันหายไปแล้ว
เร็ว ฮึบฮึบฮึบ เลือดไม่ไหลเลยไหม
สวัสดีครับ
พบกับ
รายการโบตั๋นบันโต๋ตรงไทยเย่
ปาจันไป
อืม อืมเอาเปล่า
เออ น้ำยายเต็มเลยอะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นมายากลให้โบตั๋นดูกันโอ้มันก็เกยมันก็เกย
อบอบ
อ๋อ
อบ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 
เอาเป็นกบเลย
อบอบ
โอ้
อบอบ
ว่าเสกให้โบตั๋นเป็นแมวดีกว่า มาเสกให้โบตั๋นเป็นเป็นปลาดีกว่า
ปลาไม่ได้หรอ
ไหนเสกกับปลาบ้าง เสกให้ปลาเป็นอะไรดี
ให้บ้าเป็นหมา
เบล
เอ๊ะส่งให้ป้าเป็นลูกแกดีกว่า
จึ๊บตับแก่ ตับแก่ ตับแก่กินตับกินตับกินตับแล้วกินตับกินตับเดี๋ยว
ไอ้กินดาวทำไม
มายากลแรก
กระดิกแรก
เดี๋ยวป้าจะถอดนิ้วให้ดู
ถอดนี้เหรอโอเค
ใช่ดูดูนะดูนะ อุ้ยหลุดออกเลย นิ้วป้าหลุดเลย ด้วย หลุดเลย
อาบ้าอดทนนะ
อดทนนะ
อืม
อุ้ย อุ้ยอ่าเจ็บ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 เอา อุ้ยพอตอนต่อจะป้าเหรอ
ใช่
แปดโอ้ยเจ็บเจ็บ เปี้ยง นิ้วป้าเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมอืมเห็นไหม
แต่บ้ามาตัดมั่ง ไม่ได้อะ
ป้าทำนิ้วตัวเองขาดได้ไหมดูปิ้วดิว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 
แต่บ้าตั้งตรงนี้ได้เลย
เอานิ้วไปตั้งเหรอ
ใช่เอานิ้วไปตั้ง
อุ้ยนิ้วป้าขาดอุ้ยอุ้ยไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้รู้แล้ว
ฮะ นิ้วป้าขาดเลยดิ
เอาตั้งเอาตั้ง
นิ้วไอ้โอ้ยเจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บนิ้วนิ้วด้วนเลย
อาป้าป๊าป๊าอาป๊าป๊าให้มาตัดใส่เองไหม ป๊าป๊าเอาใส่เลย
ใส่โบตั๋นหยิบใส่ให้ป้าหน่อย
โอเค
โอ้โหต่อกันแล้ว นี่เห็นไหม ต่อกันเลย เลือดไม่ไหลเลยไหม
ตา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 
อ้าว
เอ๊ะเก่งวะ
เก่งอ่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกครับป๊า
จบแล้วจบไปหนึ่งมายากลแล้ว มายากลต่อไปเดี๋ยวป้าจะย้ายนิ้วโป้ง จากฝั่งหนึ่งมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งโอเคไหม นะดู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 นี่นะดูป้าดูดูดูนะจุ๊บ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 ดูดู เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ เอออยู่ฝั่งนี้แล้วดูฝั่งนี้หายไปเลยเห็นไหม
นายขอดูหน่อย
เนี่ยหายไปเลยไม่มีแล้วเห็นไหมอืมไม่มีแล้วดูย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเห็นป่ะ
เอา เอา
เออทำได้เปล่า
ทำไม่ได้ ทำได้
ไหนทำดูสิ เอาเร็ว ฮึบฮึบฮึบ
ใช่
จบไปแล้วสองมายากลเอามายากลต่อไปเดี๋ยวป้าจะเสก เหรียญสิบให้หายไป เหรียญสิบอยู่ข้างนี้นะ เฮ้ยเหรียญสิบอยู่ข้างไหน
อืม
วาย แต่ เอาใหม่ป้าจะเสกนี่ป้าเดี๋ยวป้าจะย้ายฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้นะ เฮ้ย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 
อืม
อยู่ฝั่งไหนนะ ฝั่งไหน อยู่ฝั่งไหน อันนั้นเหรอ ไม่ไม่มี
ป๊าป๊ากำไว้อันนี้
อยู่นี่เออ
อืมว่าแต่เอาว่าง
เอาเผื่อลองทำดูอ่ะลองทำดู
อยู่ข้างนี้นะ อีกข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
ไม่เอาลูกข้างนี้เอาเอาข้างนี้มาอยู่ข้างนี้
อยู่ข้างไหน
โอ้ป้าไม่รู้เลยอยู่ข้างไหนนะ อยู่ข้างไหนนะอยู่ข้างนี้ โอ้ป้าป้าได้ผิดแล้วป้าได้ผิดเลยอ่ะ
เอ๋ไม่มี
เอ้าโอ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะป้าไม่รู้เลย เอาทำทำใหม่ทำใหม่ ปึ๊บอืม
อยู่ไหน
หมูเหรียญอยู่ไหนอ่ะ ป้าป้าไม่รู้เลยเหรียญอยู่ไหนลูกเอาเหรียญอยู่นี่เอา โอ้ เก่งจังเลย มายากลต่อไปเดี๋ยวจะฝังเหรียญเข้าไปในเนื้อดูนะ นะครับ ชุบ
โหยหาความรักความเมตตา
หายไปแล้ว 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 หายไปแล้วดูเหรียญหายไปไหนไม่รู้ มันอยู่ในเนื้อปลาแล้ว เอ้ย บีบออกมาแล้ว เอ้าโอ้ย
เก่งเบา
มันมันออกมาจากเนื้อปลาเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าตันเก่งเบา
เก่งค่ะ
เฮ้ จะมือให้มาตันไหน
เอาใหม่มา เดี๋ยวป้าจะเสกเข้านี้นะโอเคไหม
โอเค ทั้งนั้นเดี๋ยวมันแต่ก็ปีดนะปีดออกไปเลย
เสกไปเสกไปเสกอึ๊ด อึ๊ดอึ๊ดอึ๊ดอื
เอาเดี๋ยวตามปีดเข้ามา
ม อืมเหรียญหายไปแล้ว
อ่ะป้า
เอาเหรียญหายไปแล้วเอาเหรียญหายไปไหนแล้ว เหรียญมันอยู่นั่นน่ะลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหรียญมันไล่มาแล้วอุ้ยอุ้ยเหรียญเหรียญเหรียญมันเดินมองแล้วเหรียญเหรียญมันอยู่นี่แล้ว อุ้ยอ่า เหรียญมันอยู่ตรงนี้ลูก
เอา
มันมันวิ่งมาตรงนี้ อืม
ว่าฝังเข้าไปโบตันปะ
ฝังเอาไว้บนฐานนะ
โบตันโบตันมือเล็กนะ
ได้ได้ได้เอามือวางไว้จุ๊บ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 ดูนะเดี๋ยวป้าจะป้าจะฝังเข้าไปเข้าไปนะ
ให้มันเล่น โอเค
จุ๊บ
ไม่เจ็บ
ฝัง ฝังแล้วฝัง ฝังฝังไปแล้ว อืมอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
อยู่ที่มือโบตันนี่
ไม่ใช่อยู่นี่มันมันมันวิ่งมาแล้ววิ่ง วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้วเดี๋ยวหยิบอ่ะ นอกจากหูหรือเปล่า อุ้ยมันอยู่ในหูเปล่าอุ้ยไม่อยู่ในหู โอ้โหอยู่ในหูลูกอะ
ใช่
โอ้มีขี้หูติดด้วยไอ้ขี้หูขี้หูติดด้วย
ไม่มี ไม่มีเห็นไหม อาบ้าเสียบไว้ให้โบตันอ่ะเสียบไว้ให้โบตันข้างนี้
อ่าหายไปแล้ว
หาย
อืมหายไปแล้วเห็นไหม
วิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วอยู่ในปากลูกเปล่า ว้า
อยู่ในปากโบตันนี่ไง
ไปแล้วไหนปากอ้าปากดิ อ่าอ่าอยู่ในปากโบตันนะหนึ่ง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 อืมอืมอืม ดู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  หายไปแล้ว
อ่า
หายไปแล้วรู้ว่าหายไปแล้ว
อยู่นี่
เอา
เปิดแล้ว
โอ้บ้าเอาแต่ตั้งใจเล่นเออ มายากลต่อไป เดี๋ยวป้าจะเสกปูนี่หายไปเลย หนึ่ง สอง สามหายไปแล้ว
อยู่นู่น อยู่นู่นอะไรอยู่นู่น
มันไปได้ยังไงอ่ะ
มันไปได้เลย
มันไปได้ยังไงอ่ะ
ใช่มันไปได้มันวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีไป
ลองบริษัทลองเสกให้หายไปสิ
โอเค
ดูมันจะหายไปนะครับอืม ดูสิหายไปยังยังไม่หายดียังดียัง หายไปแล้ว หายไปไม่เห็นเลย
อยู่นี่
หายไปแล้วหายแล้วลูกเรามองไม่เห็น
อยู่นี่
เรามองไม่เห็นลูกไม่เอาลูกเรามองไม่เห็นมันหายไปแล้ว หายไปไหมอืมหายแล้วโอ้
อยู่นี่ มันหายไปแล้ว
สุดยอด
สุดยอด
มันหายไปแล้ว
มันหายไปแล้ว
จบแค่นี้แหละ
จบแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จบแค่นี้แหละ
จบแค่นี้แหละ
แล้วพบกันใหม่นะ
แล้วพวกคนไหนนะ
อย่าลืม
กดติดตาม
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โบตั๋นด้วยนะคะบ๊ายบาย
จุ๊บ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  อ่ะไหนลองเสกป๊าป๊าให้หายไปสิ
โอเค หายแล้วแต่ว่าหายไปไหนแล้วอะเดี๋ยวตันเสกตัวเองให้หายไปนะคะ